ครับวันนี้เราจะมาดูการอ่านค่านะครับและมาฝึกอ่านค่าเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ ค่าความละเอียด 0.05 นะครับขั้นแรกนะครับเราต้อง ดูในส่วนของสเกลหลักหรือ main scale นะครับในส่วนที่ 2 ก็จะมาดูในส่วนของสเกลเลื่อนหรือเวอร์เนียร์สเกลนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของการอ่านค่านะครับในส่วนของสเกลหลักหรือ main scale นะครับ ถ้าขีดของสเกลหลักใน 1 ช่องสเกลนะครับหรือ 1 ขีดสเกลจะมีค่าเท่ากับ 1 มิลลิเมตรนะครับแต่ถ้าขยับไปเรื่อยๆนะครับ2ช่องสเกลก็จะอ่านค่าได้ 2 มิลลิเมตรนะครับแต่ถ้า 5 ช่องสเกลนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 5 มิลลิเมตรนะครับก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึง ช่องที่ 10 นะครับก็อ่านค่าได้ 10 มิลลิเมตรแล้วก็จะมีเลข 10 กำกับอยู่นะครับ และในทุกๆช่องนะครับที่เพิ่มขึ้น 1 ช่องสเกลก็จะมีค่าขนาดเพิ่มขึ้น 1 มิลลิเมตรตลอดไปนะครับ และในส่วนต่อไปนะครับเป็นหลักการอ่านค่าสเกลเลื่อนหรือเวอร์เนียร์สเกลนะครับ ค่าของขีดเวอร์เนียร์นะครับในสเกลเลื่อนนี้นะครับใน 1 ช่องสเกลหรือ 1 ขีดสเกลนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 0.05 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าใน 2 ช่องสเกลนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 0.10 มิลลิเมตรนะครับและมีเลข 1 กำกับอยู่ด้วยนะครับ ถ้า 3 ช่องสเกลนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ 0.15 มิลลิเมตรนะครับ และใน 4 ช่องสเกลก็จะมีค่าเท่ากับ 0.20 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะมีเลข 2 กำกับอยู่เช่นเดียวกันนะครับทุกๆช่องสเกลนะครับก็จะเพิ่มขึ้น 1 ช่องสเกลนะครับก็จะมีค่าขนาดเพิ่มขึ้นนะครับ 0.05 มิลลิเมตรตลอดไปนะครับจนครบทั้งหมด 20 ช่องนะครับหรือจนถึงเลข 10 ของสเกลเลื่อนนะครับ ครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของการอ่านค่า ของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับ เมื่อศูนย์ของสเกลเลื่อนนะครับเลื่อนผ่าน สเกลหลักมาแล้วจำนวน 2 เส้นนะครับ เราก็จะอ่านที่สเกลหลักก่อนนะครับก็คือ 2.0 มิลลิเมตรนะครับและลำดับที่ 2 เราก็มาดูที่ เวอร์เนียร์สเกลหรือสเกลเลื่อนของเรานะครับว่าขีดไหนตรงที่สุดนะครับถ้าจากรูปแล้วนะครับเราก็จะเห็นว่าขีดที่2นะครับตรงที่สุดนะครับเราก็จะอ่านขีดที่ 2 นี้ได้ว่า 0.20 มิลลิเมตรนะครับและนำค่าส่วนที่เป็นสเกลหลักและสเกลเลื่อนมารวมกันก็จะอ่านค่าได้ 2.20 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับ ครับและในลำดับต่อไปนะครับ เราได้ขยับในส่วนของ สเกลเลื่อนนะครับ เราสังเกตที่ศูนย์ของสเกลเลื่อนนะครับ ได้เลื่อนผ่านสเกลหลักมาแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับได้ผ่านมาในตำแหน่ง ขีดที่ 5 ของสเกลหลักนะครับ ขีดที่ 5 ของสเกลหลักเราก็จะอ่านค่าได้ 5.0 มิลลิเมตรนะครับ และในลำดับถัดไปเราก็จะมาดู ในส่วนของสเกลเลื่อนนะครับ ว่าส่วนของสเกลเลื่อน ขีดใดตรงกับสเกล หลักมากที่สุดนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นได้ว่าขีดที่5นะครับของสเกลเลื่อนตรงกับขีดของสเกลหลักมากที่สุดนะครับ นั่นก็หมายความว่า สเกลเลื่อนก็จะอ่านค่าได้ 0.50 มิลลิเมตรนะครับ แล้วเราก็นำค่าที่อ่านได้จากสเกลหลักนะครับ มารวมกับ สเกลเลื่อนก็จะอ่านค่าได้ 5.50 มิลลิเมตรนะครับ และตำแหน่งต่อไปนะครับได้ทำการขยับ ในส่วนของเวอร์เนียร์สเกลนะครับขยับไปนะครับ ขยับไปจนถึงเราสังเกตที่สเกลที่0ของ เวอร์เนียร์สเกลนะครับไปหยุดณที่ตำแหน่งเส้นที่ 30 ของสเกลหลักนะครับ ในส่วนของสเกลหลักก็จะอ่านค่าได้ 30.00 นะครับ และในส่วนของ เวอร์เนียร์สเกลหรือสเกลเลื่อนจะอ่านค่าได้ ตำแหน่งนั้นจะตรงกับเส้นที่ 6 นะครับ ในส่วนของ เวอร์เนียร์สเกลนะครับก็เส้นที่ตรงก็คือในตำแหน่งที่ 0.60 นะครับ และเรานำค่าสเกลหลักกับสเกลเวอร์เนียร์สเกลนะครับมารวมกันก็จะได้ค่าเท่ากับ 30.60 นั่นเองนะครับ ครับและในตำแหน่งต่อไปนะครับ เราจะทำการเลื่อนสเกลเวอร์เนียร์นะครับหรือสเกลเลื่อนของเรานะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปจนถึงณตำแหน่งตรงนี้นะครับ นะเราก็จะอ่านค่าที่สเกลหลักก่อนเลยนะครับ ตรงนี้อ่านค่าได้เท่ากับ 51.00 นะครับ และในส่วนของ เวอร์เนียร์สเกลหรือสเกลเลื่อนของเรานะครับ ก็มาดูว่าขีดใดตรงที่สุด เราจะสังเกตดูว่านะครับ เส้นที่ 0 ของสเกลเลื่อนนะครับ ตรงกับขีดด้านบนนะครับ และตำแหน่งที่ 10 ตำแหน่งเส้นที่ 10 สุดท้ายนะครับตำแหน่งเส้นสุดท้ายเลยนะครับ ก็จะตรงกับตำแหน่งเส้นด้านบนเช่นเดียวกันนะครับ นั่นหมายความว่าเราจะอ่านเป็นจำนวนเต็มของสเกลหลักได้เลยนะครับ ก็คืออ่านค่าได้ 51.00 นะครับ